สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นบทพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ยี่สิบเก้าในเทศกาลธรรมดานะครับ มนุษย์ล้วนผ่านชีวิตยากลำบากทุกวันไปได้เพราะมีใครบางคนสวดภาวนาเพื่อเขาอยู่เสมอ เขาจึงควรสวดภาวนาให้คนอื่นๆที่ต้องการคำภาวนาด้วยเช่นเดียวกัน ทุกวันนี้นะครับ ซิสเตอร์ในชีมืดนะครับในอารามชีมืดอย่างเช่นเดือนนี้เป็นเดือนตุลาคมนะครับหนึ่งตุลาคมก็เป็นวันฉลองนักบุญเทเรซาแห่งพระกุมารเยซูนะครับแล้วก็ฉลองอารามกาแมนที่ ทั่วๆไปนะครับอย่างเราอยู่ในอาคารสังฆมณฑลกรุงเทพก็อารามกาแมนที่สีลมนะครับมีอารามกาแมนนครสวรรค์นะครับเพราะฉะนั้น พวกซิสเตอร์พวกนี้ทุกวันเขาสวดให้พระสงฆ์ สวดให้สัตบุรุษที่มีความเดือดเนื้อร้อนใจมีความทุกข์ยากลำบากเจ็บไข้ได้ป่วย เพราะฉะนั้นคุณพ่อที่มีชีวิตอยู่ทุกวันนี้เราสามารถจะมีกระแสเรียกรับใช้พระเป็นเจ้าอยู่ ได้จนทุกวันนี้ก็อาจเป็นไปได้ว่าเป็นคำภาวนาของพวกซิสเตอร์พวกนี้ก็สวดให้คุณพ่อทุกวัน สวดให้สัตบุรุษทุกวันนะครับเพราะฉะนั้นพ่อจึงเริ่มต้นว่ามนุษย์ล้วนผ่านชีวิตยากลำบากทุกวันไปได้เพราะมีใครบางคน สวดภาวนาเพื่อเขาอยู่เสมอ เขาจึงควรสวดภาวนาให้คนอื่นๆที่ต้องการคำภาวนาด้วยเช่นเดียวกัน เธออย่าเอาแต่ให้คนอื่นสวดให้เธอเธอต้องสวดให้คนอื่นด้วยเช่นเดียวกัน มีคำพูดที่กล่าวกันว่า ข้าราชการเพียงแต่ดำเนินคำร้องให้แก่ประชาชนผู้เดือดร้อนล่าช้า ก็เท่ากับเป็นการคอร์รัปชันแล้ว เธอทำให้เขาช้าๆเธอก็คอร์รัปชันแล้วเธอต้องทำให้เขาทันท่วงทีกับความเดือดร้อนของเขา พระวรสารนบุญลูกาพระเยซูเจ้าทรงเล่าอุปมาเพื่อสอนบรรดาอัครสาวกให้มั่นคงในการสวดภาวนาอย่างไม่ท้อถอยนะครับแล้วก็เลยมีเรื่องเล่าที่พระเยซูเจ้าทรงเล่าคล้ายๆข้าราชการที่ทำอะไรให้ล่าช้านะครับ เรื่องที่เล่ามีลักษณะการคอร์รัปชันแบบนี้ผิดยุติธรรมไม่ทำหน้าที่อย่างรวดเร็วเพื่อให้ความยุติธรรมแก่ผู้ที่ได้รับความยากลำบาก หญิงม่ายเป็นคนที่น่าสงสารในสังคมชาวยิวเพราะไม่สามารถทำมาหากินอะไรเพื่อจะเป็นเสาหลักแก่ครอบครัวแบบผู้ชายได้พูดง่ายๆผู้หญิงไปทำงานนอกบ้านแบบผู้ชายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเป็นม่ายเขาลำบากเขาจะเอาเงินที่ไหน ยิ่งถ้าเกิดเขามีลูกติดมาโอ้โหยิ่งลำบากใหญ่เลยนะครับ ทรัพย์สินยังชีพจึงได้แต่รอรับจากญาติพี่น้องหรือชุมชนให้ทานช่วยเหลือ นอกนั้นยังถูกกลั่นแกล้งได้ง่ายไม่มีใครคอยปกป้องคุ้มครอง เมื่อไปร้องเรียนต่อผู้พิพากษาหวังได้ความยุติธรรม แล้วยังถูกเตะถ่วง ถ้าเรื่องที่ร้องเรียนเกี่ยวกับเงินทองก็หมายถึงความอยู่รอดในแต่ละวันที่ต้องใช้จ่าย ช้าไปวันหนึ่งก็อาจหมายถึงไม่มีเงินซื้อข้าวกินในวันนั้น หญิงม่ายผู้นั้นจึงมารบเร้าผู้พิพากษาบ่อยขึ้นให้ตัดสินเรื่องราวของนางสักที จนผู้พิพากษารำคาญพูดว่า แม้ว่าฉันไม่ยำเกรงพระเจ้าและไม่เกรงใจมนุษย์ผู้ใด แต่เพราะหญิงม่ายผู้นี้ มาทำให้ฉันรำคาญ ฉันจึงจะให้นางได้รับความยุติธรรม เพื่อไม่ให้นางรบเร้าฉันอยู่ตลอดเวลา พระเยซูเจ้าทรงนำมาอธิบายว่า จงฟังคำที่ผู้พิพากษาอธรรมคนนั้นพูดสิ และพระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรมแก่ผู้เลือกสรรที่ร้องหาพระองค์ทั้งวันทั้งคืนดอกหรือ พระองค์จะไม่ทรงช่วยเขาทันทีหรือ เราบอกท่านทั้งหลายว่าพระองค์จะประทานความยุติธรรมแก่เขาโดยเร็ว หน้าที่ของเราคือต้องหมั่นสวดภาวนาอยู่เสมออย่างไม่ท้อถอย ผู้พิพากษาอธรรมคนนั้นว่าความให้หญิงม่ายเพื่อตัดรำคาญที่นางมาลบเล้าบ่อยๆแต่พระเจ้าจะทรงรำคาญเราได้หรือ พระองค์มีแต่จะทรงรีบช่วยเหลือเราเมื่อเราสวดภาวนาสม่ำเสมอต่อพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงเตือนบรรดาศิษย์ด้วยประโยคท้าทายว่า แต่เมื่อบุตรแห่งมนุษย์เสด็จมา จะทรงพบความเชื่อในโลกนี้หรือ เรา ต้องมั่นคงในการสวดภาวนานะครับ ซิสเตอร์ในอารามกาแมนซิสเตอร์ในอารามกาปูชิน ซิสเตอร์ในอารามต่างๆนะครับสวดภาวนาให้กับพระสันตะปาปาพระสังฆราชพระสงฆ์ให้พระศาสนจักรให้สัตบุรุษ เราก็ต้องมีหน้าที่สวดภาวนาแล้วเราต้องสวดภาวนาอย่างไม่หยุดหย่อนนะครับ พระเยซูเจ้าทรงเตือนบรรดาศิษย์ด้วยประโยคท้าทายว่าแต่เมื่อบุตรแห่งมนุษย์เสด็จมาจะทรงพบความเชื่อในโลกนี้หรือแล้วพระเยซูเจ้าก็บอกว่าแล้ว กว่าพระเยซูเจ้าจะเสด็จมาครั้งที่สองพอมาครั้งที่สองเนี่ย จะเจอคนที่ยังคงมั่นคงสวดอยู่ไหม บุตรแห่งมนุษย์เสด็จมานอกจากจะหมายถึงวันสิ้นพิภพแล้ว ยังหมายถึงวันที่เราตาย และต้องออกจากโลกนี้ พระเยซูเจ้าจะเสด็จมารับเราเวลานั้น เรายังคงสวดภาวนา และฟังพระวาจาของพระเจ้าอยู่หรือเปล่า เพราะการอ่านพระคัมภีร์ก็เป็นการสวดภาวนาในรูปแบบหนึ่ง การสวดภาวนา ทำให้เราจดจำพระเป็นเจ้าได้เพราะเราสนทนากับพระองค์ การอ่านพระคัมภีร์เป็นการฟังพระเจ้าตรัสกับเรา เราจำพระสุรเสียงของพระองค์ได้ ถึงวันที่พระเจ้าเสด็จมาคือวันสิ้นพิภพหรือวันที่เราตาย พระเยซูเจ้าจะพบคนที่มีความเชื่อคือเรายังคงสวดภาวนาอยู่ไหม ชีวิตคริสตชนเป็นเส้นทางเดินจากโลกนี้มุ่งสู่สวรรค์ ความตายเป็นเพียงประตูที่อยู่ขวางตรงเส้นแบ่งโลกกับสวรรค์นะครับเส้นชีวิตเราจากโลกไปสวรรค์เป็นเส้นเดียวกัน ความตายเป็นประตู แบ่งระหว่างโลกกับสวรรค์ พอเราตายเราก็เปิดประตูบานนี้ออกไป สิ่งที่เราเห็นก็คือองค์พระเยซูเจ้าทรงยืนอยู่ผายมือออกเพื่อต้อนรับเรานะครับ หากเราจำพระองค์ไม่ได้ เราก็ปิดประตูแล้วหันหลังกลับไปทางอื่นที่ไม่ใช่สวรรค์ เราไม่ยอมเดินเข้าไป แต่หากเราสวดภาวนาอยู่เสมออ่านพระคัมภีร์อยู่เสมอ ในวันที่บุตรแห่งมนุษย์เสด็จมาเราเปิดประตู เราจำพระองค์ที่เราคุ้นเคยได้เพราะเราคุ้นเคยกับพระองค์อยู่เสมอ เราอ่านพระคัมภีร์เราฟังพระองค์ตรัสกับเราเราสวดภาวนาเราจดจำเสียงของพระองค์ได้ พอเราเปิดประตูความตาย เราก็เห็นพระองค์ พระองค์ทรงเรียกชื่อเราเราจดจำเสียงได้เราก็เดินข้ามประตูเข้าไปพระองค์ทรงรอสวมกอดเราอยู่แล้ว และทรงพาเราเข้าสู่ชีวิตนิรันดร เดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ การสวดภาวนา คือการสนทนากับพระเป็นเจ้า การอ่านพระคัมภีร์หรือฟังพระคัมภีร์ คือการได้ยินเสียงของพระเป็นเจ้า เราอ่านพระคัมภีร์อยู่เสมอเราฟังรายการพระคัมภีร์ที่ฉันรักแล้วเราก็อ่านพระคัมภีร์เราจดจำเสียงของพระได้พอวันตายเราเปิดประตูไป พระเยซูเจ้าทรงเรียกชื่อเราเราจำได้เลย เสียงของพระองค์เราจดจำพระองค์ได้เรากอดพระองค์เลยนะครับเพราะฉะนั้นการสวดภาวนาคือการสนทนากับพระเจ้าการฟังพระคัมภีร์คือการฟัง พระเป็นเจ้าตรัสกับเรา บทอ่านที่หนึ่งหนังสืออพยพ ถ้าสวดของคนตะวันออกกลางหรือชาวยุโรปเขาจะกางมือออก นะครับสวดภาวนา แต่คนเอเชียเราพนมมือใช่ไหมครับวันนี้โมเสสภาวนาต่อพระเจ้าท่านต้องยกแขนชูมือขึ้น บนยอดเนิน มีอาโรนและเฮอเป็นผู้ติดตาม ท่านขึ้นไปบนเนินเฝ้าดูโยชูวานำประชากรอิสราเอลออกสู้รบกับชาวอามาเลก โมเสสก็แก่แล้วอะครับมีโยชูวามีเฮออยู่ข้างๆแล้วก็มองดูนะครับมองดูเอ่อเอ่อไม่มีเอ่อ มีอาโรนนะครับอาโรนอยู่ข้างหนึ่งมีเฮออยู่ข้างหนึ่งนะครับแล้วก็มองดูโยชูวานำประชากรอิสราเอลออกไปรบนะครับ ตอนนี้ โมเสสขึ้นไปมองดูโยชูวาพาประชากรอิสราเอลออกไปรบแต่ไม่ได้ดูเฉยๆสวดภาวนาถ้าสวดก็ยกมือขึ้นนะครับมี โยชูวามีเฮอไม่ใช่มีอาโรนนะครับอยู่ข้างๆแล้วก็มีเฮอแล้วก็ปรากฏว่าพอโมเสสสวดภาวนาชูแขนขึ้นแขนของโมเสสเมื่อยล้าตกลงเพราะว่าการรบใช้เวลานานนะครับโมเสสก็แก่แล้วมือก็ตกลงนะครับอาโรนกับเฮอก็ช่วยยกมือของโมเสสขึ้นโยชูวาก็ได้เปรียบทันทีนะครับ ว่าการสู้รบดำเนินไปใช้เวลาแขนของโมเสสเมื่อยล้าก็ตกลง เป็นเครื่องหมายว่าคำภาวนาของโมเสสไม่มีชีวิตชีวา หรือหยุดสวดภาวนาขอความช่วยเหลือจากพระเจ้า อาโรนและเฮอใช้ก้อนหินทำให้เป็นเก้าอี้ให้โมเสสนั่ง และทั้งสองคนก็ช่วยกันยกแขนโมเสสขึ้นคนละข้าง ดังนั้นมือของโมเสสก็ชูมั่นอยู่จนตะวันตกดิน โยชูวาไปรบมีชัยชนะเหนือชาวอามาเลกและฆ่าชาวอามาเลกทุกคนด้วยดาบ บางทีชีวิตก็ต้องการคนมาช่วยให้คำภาวนาของเราสำเร็จผลนะครับโมเสสอ่อนแรง หยุดสวดแขนตกลง ต้องมีคนมาช่วย บางทีชีวิตก็ต้องการคนมาช่วยให้คำภาวนาของเราสำเร็จผลเพราะเราเหนื่อยล้า และสวดภาวนาไม่เก่งคริสตชนหลายคนเดินเข้าไปในอารามคาแมน อารามกาปูชิน ขอให้บรรดาซิสเตอร์ในอารามช่วยสวดภาวนาให้ แต่ซิสเตอร์จะแนะนำเขาว่าให้มีความเชื่อ อย่าทิ้งการสวดภาวนา คำภาวนาที่ดีที่สุดคือคำภาวนาด้วยความไว้วางใจที่ออกมาจากปากและใจของตัวตนเอง แต่ซิสเตอร์จะช่วยสวดภาวนาให้ด้วยแต่ลูกต้องสวด ด้วยตัวเองออกมาจากปากของลูก มนุษย์ล้วนผ่านชีวิตยากลำบากทุกวันไปได้เพราะมีใครบางคนสวดภาวนาเพื่อเขาอยู่เสมอ เนี่ยเราอย่าลืมข้อนี้นะครับเราทุกวันนี้ปลอดภัยไม่ประสบอุบัติเหตุขับรถออกจากบ้านขับรถกลับบ้านทุกวัน เราอาจไม่รู้ว่าพอเราสตาร์ทรถแม่เราก็อยู่ในบ้านสวดให้เราให้เราขับรถไปบนท้องถนนปลอดภัย เย็นๆขับรถกลับบ้านแม่ก็ขอบคุณพระเป็นเจ้าเพื่อเราเราไม่รู้ว่ามีคนสวดให้เรา มนุษย์ล้วนผ่านชีวิตยากลำบากทุกวันไปได้เพราะมีใครบางคนสวดภาวนาเพื่อเขาอยู่เสมอ เขาจึงควรสวดภาวนาให้คนอื่นๆที่ต้องการคำภาวนาด้วยเช่นเดียวกัน แล้ววันหนึ่งเราก็คิดได้ เราก็สวดให้ลูกเราเดินไปโรงเรียนแล้วก็กลับบ้านปลอดภัยทุกวัน การภาวนาสำลิดผลก่อเกิดความดีในจิตใจของผู้สวดภาวนาทันทีนั้นแล้ว เวลาเธอสวดนะความดีเกิดขึ้นในใจของเธอทันทีแล้วยังไม่ยังไม่ได้ไปสำลิดผลเลยแต่พอเธอสวดปั๊บความดีก็เกิดขึ้นกับชีวิตเธอเลย การภาวนาสำลิดผลก่อเกิดความดีในจิตใจของผู้สวดภาวนาทันทีแล้ว แม้สิ่งที่เขาทูลขอยังไม่ได้รับ การภาวนาทำให้เขาจดจำพระเจ้าได้ในทุกเวลาของชีวิต แม้วินาทีสุดท้ายของชีวิตที่เขาเปิดประตูความตายและได้กอดองค์พระเยซูเจ้าที่ทรงต้อนรับเขาอยู่ นะครับเพราะฉะนั้นการภาวนาทำให้เขาจดจำพระเจ้าได้ในทุกเวลาแม้วินาทีสุดท้ายของชีวิต คนที่สวดภาวนาอยู่เรื่อยๆนะครับตอนจะตายเนี่ยเขาจะเรียกหาพระเป็นเจ้าแล้วก็จะจดจำพระเป็นเจ้าได้ในวินาทีที่เขากำลังจะออกจากโลกนี้แล้วพบ พระเยซูเจ้าทรง กางพระกรรอกอดเขาเขาจำได้เขาก็ไปกอดพระเยซูเจ้าเลย เพราะฉะนั้นการสวดภาวนาอยู่เสมอทำให้เราพระเป็นทำให้เราจดจำพระเป็นเจ้าได้ทุกวินาทีตลอดชีวิตแม้แต่วินาทีแห่งความตายและได้กอดองค์พระเยซูเจ้าที่ทรงรอต้อนรับเขาอยู่นะครับ บทอ่านที่สองในวันนี้นะครับบทอ่านที่หนึ่งนี่เรา พิจารณา เรื่องของโมเสสสวดภาวนานะครับแล้วแขนก็ตกลงนะครับส่วนบทพระวรสารเราก็พิจารณา คำภาวนานะครับของ หญิงม่ายคนนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวนี้เราจะมาพิจารณาบทอ่านที่สองนบุญเปาโลถึงทิโมธีฉบับที่สองนะครับซึ่งอ่านต่อกันมาหลายสัปดาห์แล้วว่าอย่างไรเดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ พ่อขอถือโอกาสอ่านบทพระวรสารนะครับ ของนบุญลูกานะครับเรื่องเล่าของพระเยซูเจ้าที่ทรงพลังเกี่ยวกับเรื่องการสวดภาวนานะครับ เวลานั้นพระเยซูเจ้าทรงเล่าอุปมาเรื่องหนึ่งแก่บรรดาศิษย์ เพื่อสอนว่าจำเป็นต้องอธิษฐานภาวนาอยู่เสมอโดยไม่ท้อถอย พระองค์ตรัสว่าผู้พิพากษาคนหนึ่งอยู่ในเมืองหนึ่งเขาไม่ยำเกรงพระเจ้าและไม่เกรงใจมนุษย์ผู้ใด หญิงม่ายคนหนึ่งอยู่ในเมืองนั้นด้วยนางมาพบเขาครั้งแล้วครั้งเล่าพูดว่ากรุณาให้ความยุติธรรมแก่ดิฉัน สู้กับคู่ความเถิด ผู้พิพากษาผู้นั้นไม่ยอมทำตามที่นางขอร้องจนเวลาผ่านไประยะหนึ่งจึงคิดว่า แม้ว่าฉันไม่ยำเกรงพระเจ้าและไม่เกรงใจมนุษย์ผู้ใด แต่เพราะหญิงม่ายผู้นี้มาทำให้ฉันรำคาญ ฉันจึงจะให้นางได้รับความยุติธรรม เพื่อไม่ให้นางลบเล้าฉันอยู่ตลอดเวลา องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสว่าจงฟังคำที่ผู้พิพากษาอธรรมคนนั้นพูดสิ และพระเจ้าจะไม่ประทานความยุติธรรมแก่ผู้เลือกสรรที่ร้องหาพระองค์ทั้งวันทั้งคืนดอกหรือ พระองค์จะไม่ทรงช่วยเขาทันทีหรือ เราบอกท่านทั้งหลายว่าพระองค์จะประทานความยุติธรรมแก่เขาโดยเร็ว แต่เมื่อบุตรแห่งมนุษย์เสด็จมา จะทรงพบความเชื่อในโลกนี้หรือ จดหมายนบุญเปาโลอัครสาวกถึงทิโมธีฉบับที่สองนะครับ การอ่านพระคัมภีร์เป็นการฟังพระเจ้านักบุญเปาโลเสริมว่าลูกที่รักยิ่ง จงมั่นคงในคำสอนที่ท่านได้เรียนและมีความเชื่อมั่น ท่านก็รู้ว่าท่านได้เรียนรู้จากผู้ใด ตั้งแต่ยังเป็นเด็ก ท่านรู้จากพระคัมภีร์ศักดิ์สิทธิ์ ช่วยท่านให้มีความเฉลียวฉลาดเพื่อรับความรอดพ้น โดยอาศัยความเชื่อในพระคริสต์เยซู ทุกถ้อยคำในพระคัมภีร์ได้รับการดลใจจากพระเจ้าและมีประโยชน์เพื่อสั่งสอน ว่ากล่าวตักเตือนให้ปรับปรุงแก้ไขและอบรมให้ดำเนินชีวิตอย่างชอบธรรม คนของพระเจ้าจะได้เตรียมพร้อมและพร้อมสรรพ เพื่อกิจการดีทุกอย่าง ความเชื่อส่งต่อความเชื่อ เราเรียนคำสอนมาจากใคร อย่าลืมครูคำสอนที่สอนเราในวัยเด็ก พ่อแม่ทูนหัว การเปิดโอกาสให้เด็กได้อ่านและฟังพระคัมภีร์ เป็นหน้าที่ของพ่อแม่และครูจะสร้างสิ่งแวดล้อม เรา เปิดโอกาสให้ลูกเราได้ยินคำพระบ้างไหม เราซื้อโปรแกรมเรียนภาษาอังกฤษเราซื้อโปรแกรมเรียนสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ลูกเราเยอะแยะเลย แล้วเราเปิดโอกาสให้ลูกเราได้มีโอกาสได้ฟังพระวาจาของพระในพระคัมภีร์บ้างไหม การเปิดโอกาสให้เด็กได้อ่านและฟังพระคัมภีร์เป็นหน้าที่ของพ่อแม่และครู จะสร้างสิ่งแวดล้อมค่านิยมและสถานการณ์เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กได้อ่านและฟังพระคัมภีร์ ในวัดของพ่อนะครับวันอาทิตย์ก็จะมีคนมาวัดทั้งครอบครัวพ่อแม่ลูกแล้วพ่อก็รู้สึกนิยมชื่นชมในชีวิตของครอบครัวแบบเนี้ย เขาให้ลูกเขาเข้ามาบางทีเขามีลูกอ่อนอุ้มอยู่ ก็อุตส่าห์เอามา แต่เด็กมันฉลาด เด็กมันได้ยินเสียงจากลำโพงในวัด มันไม่รู้เรื่องหรอกครับแต่ว่าพระวาจาของพระศักดิ์สิทธิ์หล่อหลอมจิตใจ แล้วพอจบมิสซาพ่อลงไปพ่อก็ทักทายกับพ่อแม่เขา แต่เสียงของพ่อเนี่ย เด็กจำได้ ตอนที่พ่อเทศเด็กก็ได้ยินเด็กเขาจำได้เขาหันมามองพ่อแล้วก็ไม่ไม่กระพริบตาเลยแล้วก็ฟังพ่อพูดกับพ่อแม่เขา มีพ่อมีความรู้สึกว่าเด็กเขาจำเสียงพ่อได้เขารู้จักพ่อเพราะอะไรเพราะเขานั่งในวัดได้ยินเสียงพ่อถวายพิธีมิสซา พ่อแม่เปิดโอกาสให้เด็กได้ได้ยินได้ฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้า แล้วเด็กๆจดจำได้ นะครับแม้เขาอาจจะยังไม่รู้ความเลยไม่รู้เรื่องเลยแต่เขาจำน้ำเสียง น้ำเสียงนี่น้ำเสียงที่อยู่ในวัดแล้วเทศน้ำเสียงที่อยู่ในวัดแล้วประกาศพระวาจาของพระเพราะฉะนั้น เราเปิดโอกาสให้ลูกเราได้ยินได้ฟังพระวาจาของพระบ้างไหม ถ้าภาษาอะไรกับลูกเราที่รู้ความแล้วป หนึ่ง ปสอง ปสาม เราต้องให้โอกาสเขาที่จะฟังพระวาจาของพระเป็นเจ้าเปิดโอกาสให้เขาได้มีโอกาสสวดภาวนาเพราะการสวดภาวนาเป็นเวลาที่เขาได้พูดกับพระ เขาพูด เจ้ยแจ้วทั้งวันเลยคุยกับคนโน้นคนนี้เต็มไปหมดเลยให้เขาได้พูดกับพระ ให้เขาได้ร้องเพลงสรรเสริญพระ แล้วก็ให้ได้ฟังฟังคำพระจากพระคัมภีร์นะครับแม้การฟังพระคัมภีร์คือการฟังพระพูดการอ่านพระคัมภีร์คือการฟังพระพูด ความเชื่อส่งต่อความเชื่อ เราเรียนคำสอนมาจากใคร อย่าลืมครูคำสอนที่สอนเราในวัยเด็กพ่อก็ยังไม่ลืมนะครับ มาสเตอร์ที่สอนคำสอนพ่อ แล้วก็ทำให้พ่อเนี่ยรู้จักพระเป็นเจ้าดีขึ้น คุณครูในวัยเด็กที่เราเรียนตั้งแต่ชั้นประถมนะครับสอนเรารับศีลมหาสนิทสอนเราให้เตรียมตัวรับศีล กำลังนะครับ พ่อแม่ทูนหัวการเปิดโอกาสให้เด็กได้อ่านและฟังพระคัมภีร์เป็นหน้าที่ของพ่อแม่และครูจะสร้างสิ่งแวดล้อม ค่านิยมและสถานการณ์ เพื่อเปิดโอกาสให้เด็กได้อ่านและฟังพระคัมภีร์ นี่เป็นพื้นฐานสำคัญที่จะทำให้ใครคนหนึ่งโตขึ้นมา แล้วไม่ทิ้งการสวดภาวนา เรากลุ้มใจทำไมเขาไม่สวด ก็ตอนเขาเล็กๆเธอไม่เปิดโอกาสให้เขาได้ยินคำพระเลยเธอไม่เปิดโอกาสให้เขาได้สนทนากับพระเลยเขาสวดไม่เก่ง การสวดสายพระคำ เป็นโรงเรียนการสวดภาวนานี่เป็นคำของพระสันตะปาปาฟรังซิสนะครับบอกว่าการสวดสายพระคำแม่พระเป็นโรงเรียนสอนสวดสายพระคำเป็นการสอนเป็นโรงเรียนสอนสวดภาวนาให้ชีวิตคริสตังต้องรู้จักสวดสายพระคำนะครับ เปาโลยังแนะนำทิโมธีนอกจากอย่าลืมว่าใครถ่ายทอดความเชื่อมาให้แล้ว ยึดมั่นในการอ่านพระคัมภีร์แล้ว จงประกาศพระวาจาจงสับพร้อมทั้งเมื่อมีโอกาสและเมื่อไม่มีโอกาส จงว่ากล่าวจงตักเตือนจงให้กำลังใจโดยพร่ำสอนด้วยความภาคเพียรอย่างเต็มที่ การประกาศด้วยปากของเรา ด้วยแบบอย่างของเรา ทั้งเมื่อมีโอกาสได้พูดอย่างตรงๆหรือไม่มีโอกาสก็ดำเนินชีวิตที่ดีตามคำสอนให้เขาเห็นเป็นการประกาศพระวาจาทางอ้อม แต่ให้ผลที่มีพลังเต็มเปี่ยมยิ่งกว่าคำพูดเสียอีก จงสับพร้อมนะครับประกาศพระวาจาของพระทั้งมีโอกาสและไม่มีโอกาส จงให้ลูกของเรามีโอกาสฟังพระคัมภีร์ ได้สนทนากับพระทั้งที่มีโอกาสและแม้ไม่มีโอกาสก็อย่าลืมที่จะหาโอกาสให้ลูกเราได้สนทนากับพระแล้วได้ฟังพระคัมภีร์ฟังพระวาจาฟังพระเป็นเจ้าตรัสกับเขา สวัสดีครับ